ยอมรับว่าป้อมเพชรมาดีมากครับวันนี้แข็งแรงแข็งแรงเยอะเลยครับ
รูปเกมวางแผนยังไงบ้าง
ก็ต้องเดินตามสไตล์ผมเหมือนเดิมครับผม
ยก3เนี่ยมันเป็นยกที่หลายๆคนก็บอกว่าโดนแล้วมีอาการอะว่างั้นเถอะ
ครับผมคิดว่ามันออกฝ่ายไหนไม่รู้ครับแต่ว่า ต้องยืนแลกให้มันนะครับผมไม่รู้ว่า
เนี่ยก็ซดกันไป
ครับผม
แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่โดนศอกเขาไงที่แตก
ครับผม
ศอกหรือหัว
โดนแสกศอกครับ
โดนศอกเข้าไป
ครับผม
ตอนนั้นเลือดออกมาเป็นไงบ้างตกใจไหม
ไม่ตกใจครับคิดว่าต้องแลกกันให้มันครับผมเพราะว่าเขาบอกว่ามาแลกก็แลกจริงๆด้วยครับ
นะก็แลกกันไปจนครบยกโอ้โหตอนที่ประกาศคะแนนออกมาเนี่ยโอ้โหลุ้นกัน
ครับผม ลุ้นครับลุ้นครับ ก็ต่างคนต่างมั่นใจครับ
ต่างคนต่างมั่นใจ
ครับ
ทางฝั่งนู้นเนี่ย เขาอยากรีแมตช์แน่นอน
ครับผม
ถ้ามีสักภาคเป็นไงครับ
ก็คิดว่าคงได้ต่อยกันครับผมเพราะว่าไฟต์นี้ก็สนุกแล้ว
ของยอดเหล็กเพชรนี่ตั้งเป้าใน ONE ลุมพินีอย่างไรบ้างฮะ
ก็ตั้งเป้าก็อยากทำฟอร์มให้มันชนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่อยาก แพ้อยากชนะอย่างนี้ครับมันไม่ถึงสัญญาสักทีครับ
นะ
อยากทำฟอร์มให้ไปถึงสัญญา ONE อย่างนี้
ก็ยังเอาให้ยังหวังอยู่แหละว่างั้น
ครับผมครับขอบคุณแฟนมวยทุกๆท่านครับผมวันนี้ผมก็เต็มที่แล้วครับน้องเขาก็เต็มที่ต่างคนก็มาเต็มที่ครับสนุกขอให้มันสนุกครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับยอดเหล็กเพชรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ